สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมร้านต้นอะไหล่แต่งนะครับ ไม่มีอะไร ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับเวฟ125หัวเทิร์กนะครับเป็นสี limited นะแต่ว่าเป็น ชุดสีเป็น ABS นะครับ ก็ เป็นสีเขียว limited นะเป็นหัวเทิร์กนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สนิทบ้างไม่สนิทบ้างนะครับก็ ABS นะครับต้องเข้าใจ คันนี้ปั้นไป 30,000 กว่าบาทนะครับว่ามีอะไรบ้างก็มาดูกัน ข้างบนก็จะมีชุดใหม่นะครับชุดนี้ เปลี่ยนไฟเซตศูนย์เปลี่ยนแผ่นเปลี่ยนเข็มนะครับอยู่ ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ตีคร่าวๆประมาณ 1,700 นะครับ ก็มีเปลี่ยนแผ่นนะครับปึ๊บแล้วก็มีเปลี่ยนไฟเซตศูนย์เกียร์น้ำมัน นะครับเปลี่ยนไฟใหม่หมดเลยนะครับอันนี้อยู่1,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ชุดเฟรม ABS นะครับอยู่ 2,400 ชุดชิ้นดำอยู่700กว่าบาทนะครับ ชุดสวิกนี่นะครับตัวละ80 บาท เป็นสวิกเทียมนะครับของ HM นะตัวละ80 บาทนะครับปลอกเฮนเดโทน่านะครับ อันนี้อยู่180 บาทประกับซาเล้งนะครับพร้อมสายนะครับอยู่1,100นะครับเป็นแท้นะพร้อมน็อตเลสด้วยนะ แล้วก็ปลายแฮนด์เลสนะครับงาน Next Speed นะครับอันนี้อยู่300 บาทนะครับ แล้วก็มีปั๊มโบลซี่อันนี้550 บาทนะครับ กระปุกแอนอันนี้อยู่250 บาทนะครับ คัตโดมิโน อันนี้อยู่280 บาทนะครับ ป่าหลบเรียบร้อยนะครับไฟหน้าก็จะมีอันนี้หลอด LED อันนี้อยู่380 บาท นะครับ ตะกร้าหน้าแท้บวกน็อตเลสนะครับอันนี้อยู่600แล้วก็ ล้อนะครับ โมลาสเปนนะครับงานตัวนี้นะครับงานป้ายแดงอันนี้อยู่ 1,600นะครับสายสวิปนะครับ พร้อมหัวนี้ก็อยู่ประมาณ850 ถึง 900นะครับ ข้างบนจะใส่แบบนี้นะครับ เห็นไหมข้างบนจะใส่แบบนี้ ข้างล่างใส่แบบนี้ ครับตัวปั๊ม อันนี้ลูกค้าติดมากับรถลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็ไล่น็อตเลสนะครับน็อตเลสเบ็ดเสร็จรวมทั้งคันนะครับประมาณ 3-4 พันบาทนะ อันนี้นะ แล้วก็ ยางนะครับเป็นคาเมล คาเมลแม็กซิ่งนะครับเบอร์200นะครับ สเต็ปเครื่องนะครับเป็น60ชัก5นะครับอันนี้ลูกค้าจัดมาเอง นะครับ แล้วก็แปลงสตาร์ทมือนะครับโดนไป 6,000 กว่าบาทเพราะว่าเป็นไดดำนะครับแล้วก็ชุดไอที่มันต้องใช้ครับของเฟืองพวกสายไฟอะไรจะเป็นแท้ศูนย์นะครับเบิกเลยนะครับ แล้วก็มีคีบนี่ครับที่ใส่เสริมเข้าไปอันนี้อยู่200กว่าบาทนะครับ ท่อนะครับ ไลท์สเต็ป60ชัก5นะครับ พามาพันเกือบ 2,000 นะครับพร้อมขอท่อประมาณ 1,850 1,950 นะครับ แล้วก็เบิกสเตไอคันเหยียบเบรกหลังนะครับขาตั้งคู่วงเดือนชุบสปริงชุบนะครับ แล้วก็แกนขาตั้งคู่นะครับชุดนี้ประมาณ900กว่าบาท นะครับแล้วก็ไล่น็อตแข็งนะครับ700นะครับเป็นงานของ Next Speed นะครับ นี่700นะครับอันนี้คันสตาร์ทบวกลูกยางบวกน็อตอันนี้อยู่450 บาทนะครับพักเท้าสเตย์พักเท้านะครับปัดด้านนะครับ อันนี้800 บาท อุดสเตย์200 บาทน็อตข้างล่างตัวละ50 บาท2ฝั่งก็100นะครับอันนี้อยู่200นะ2ฝั่งเลย พักเท้าหลังผมใส่เป็น 110i เพราะมันได้เรียวแล้วก็ เล็กนะครับแล้วก็มียางหุ้มไม่สั่นขึ้นเท้านะครับ แล้วก็อุดไม่ใช่อุดอันนี้เป็น น็อตบูทท่อนะครับงาน Next Speed เหมือนกันอันนี้อยู่200นะครับ โช้คหลังเป็น CB 1300 งานประกอบนะครับ อันนี้อยู่ 3,300 บาทซับนุ่มนะครับรับประกันเลย แล้วก็มาอุดโช้คอันนี้อยู่คู่ละ200 บาทนะครับอาร์ม 125R ฝาเสียบนะครับอันนี้อยู่1,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ไล่น็อตเลสทั้งคันก็ที่บอกไปว่าราคา 3-4 พันนะครับมาดูฝั่งซ้ายกันบ้าง อ๋ออันนี้ลืมไปมีการตกนะครับ เป็นแท้เบิกนะ แท้เบิกศูนย์พร้อมกับบูท น็อตบูทกันตกนะครับ ใส่ไปก็จะเต็มๆแบบนี้อันนี้อยู่750บวก200 300นะครับก็เป็น900นะครับชุดนี้อยู่900ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็มีหางปลา ตัวตั้งโซ่นะครับตัวตั้งโซ่หางปลาก็ได้ครับของนุ่ยนะครับ อันนี้อยู่480แกนร้อนหน้าหลังอยู่700นะครับ แล้วก็มาที่ชุดดุมสเตอร์นะครับเป็นของดุมสเตอร์เรียบร้อยใส่ด้วยบูทกึ่งมือมือซนนะครับอันนี้ชุดนี้อยู่690สเตอร์130โซ่220 บาทนะครับ ส่วนยางหลังเป็นคาเมลนะครับคาเมลเบอร์200นะครับ นี่ <coughs> ฝาเบรกเป็นแท้เบิกนะครับอยู่580นะครับฝาเบรก มือลิงใส่เป็นมือลิงขาตรงนะครับอันนี้อยู่180 บาทนะครับ แล้วก็ นี่ขัดเกียร์แท้เบิกพร้อมยางนะครับอันนี้อยู่280นะครับมีน็อตเลสใส่ให้ด้วยตัวหนึ่ง แล้วก็เบิกขาตั้งข้างนะครับพร้อมสปริงอันนี้อยู่150อันนี้ราคาตั้งข้างตัวละ190 บาทนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับมีสายเบรก มีสายเบรกเลสด้วยนะครับพร้อมซูเปอร์ลีนนะอันนี้เส้นเนี้ยครับอยู่280 บาทนะครับพร้อมซูเปอร์ลีนเลยนะเป็นสายเบรกเลสนะครับ แล้วก็ชิ้นดำผมได้แจ้งไปแล้วนะ ใต้เบาะมีอะไรไหมดูแป๊บหนึ่ง ไฟท้ายก็ไฟท้ายได้เปลี่ยนนะครับเป็น เบิกมาเปลี่ยนเพราะว่าของเก่ามันขุ่นนะครับ สักครู่ อ๋อเบาะข้างทางไม่มีอะไรเลยนะครับปกติ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ร้านต้นอะไหล่แต่งโพธารามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อนดีกว่า นะ ว่า 60 จาก 5 ลูกค้าทำมาเป็นยังไงนะครับ โอเคเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ สเตอร์ใส่เป็น14 29นะก็วิ่งโอเคนะครับวิ่งซื้อกับข้าวสนุกๆนะครับไม่ถึงกับแรงปุ๊ดปัด นะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ